สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่านายกรัฐมนตรีเปโตร ซานเชส ผู้นำของสเปน ได้แถลงผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปเป้ที่ หก เพื่อทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกา เพื่อให้พระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยซึ่งการเลือกตั้งทั่วไปก่อนกำหนดจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ สำหรับสาเหตุของการยุบสภาเพื่อจัดตั้งการเลือกตั้งทั่วไปก่อนกำหนดนั้น เปโตร ซานเชสให้เหตุผลอย่างตรงไปตรงมาว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับผลการเลือกตั้งระดับเทศบาลและระดับภูมิภาคเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งพรรคสังคมนิยม ซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลและพันธมิตร คือพรรคโปเตมอสทำผลงานได้ไม่ดีนักตรงข้ามกับพรรคแกนนำฝ่ายค้าน คือพรรคประชาชน ซึ่งเป็นพรรคขวา และก็พรรควอกซ์ ซึ่งเป็นพรรคขวาจัด กลับมาทำผลงานได้ดีเกินความคาดหมายอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้เปโตร ซานเชสนั้นปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ดำรงตำแหน่งผู้นำสเปนสมัยแรกระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และหลังชนะการเลือกตั้งทั่วไปแล้วขึ้นสู่อำนาจเป็นสมัยที่สอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าตัวประกาศเป้าหมายจะอยู่ให้ครบวาระ ซึ่งหมายความว่าการเลือกตั้งทั่วไปตามกำหนดนั้นจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมของปีนี้ แต่ว่าเปโตร ซานเชสก็บอกว่าผลการเลือกตั้งระดับเทศบาลและระดับภูมิภาคที่ออกมาทำให้พรรคนั้นต้องประเมินสถานการณ์รายละเอียดอื่นๆอย่างรอบคอบ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่สอง รัฐบาลฝ่ายซ้ายของเปโตร ซานเชสเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ รวมถึงการที่ประชาชนนั้นเหนื่อยหน่ายกับนโยบายของรัฐบาล และอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอำนาจการซื้อของรัฐบาลกลับลดลงจนหลายฝ่ายมองว่าไม่สมกับเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับสี่ของยูโรโซน และเตรียมทำหน้าที่ประธานหมุนเวียนช่วงครึ่งปีหลังของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ในวันที่หนึ่ง กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับเรื่องของผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาที่เป็นสาเหตุทำให้เปโตร ซานเชสนั้นถึงกับต้องประกาศยุบสภาเนี่ยนะครับ นั่นก็คือพรรค Popular Party แนวคิดอนุรักษ์นิยมและก็เป็นพรรคฝ่ายค้านของสเปนชนะพรรคสังคมนิยมในการเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยคะแนนร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้า ต่อร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง พร้อมทั้งชนะการเลือกตั้งในสภาเทศบาลและเมืองสำคัญสำคัญรวมถึงเมืองวาเลนเซียทางภาคตะวันออกและเมืองเซบียาทางภาคใต้ของประเทศนะครับ ตรงนี้เองก็เลยกลายเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้นายกรัฐมนตรีเปโตร ซานเชสนั้นเนี่ยต้องแถลงผ่านสถานีโทรทัศน์ของรัฐประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันคืนอำนาจให้กับประชาชนพร้อมทั้งจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จากเดิมนั้นการเลือกตั้งนั้นจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งในประเทศสเปนครับ